วันนี้เดี๋ยว lung-Pho จะพาพวกเราเนี่ย ไปปลูกเข็ม นะไม่ว่าจะเป็นเข็มเตี้ยหรือเข็มแคระหรือว่าเข็มใหญ่ นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะไอ้เข็มเนี่ย ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ จะเห็นได้ว่าจากการ จัดพิธีไหว้ครู จะต้องมี ดอกเข็ม เพื่อเสริมสร้างสติปัญญาเชื่อกันว่าให้เฉียบแหลมฉลาดเป็นเด็กฉลาดเป็นคนฉลาด นะนอกจากจะเสริมสร้างด้านสติปัญญาแล้วเนี่ยตามคติโบราณเนี่ยเชื่อว่าเข็มเนี่ยถ้าปลูกไว้บริเวณบ้านหรือว่าบริเวณอาคารสถานที่ประดับต่างๆเนี่ยจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองการค้าขายในเจริญก้าวหน้ามีความร่ำรวย มีความปลอดภัย ในทรัพย์สิน นะปกป้องคุ้มครอง ชีวิตและทรัพย์สินตามความเชื่อนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเป็น บางส่วนเนี่ยยังเป็นสมุนไพรด้วยแต่ว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังซึ่ง ที่ lung-Pho ไม้ดูวันนี้นะครับอยู่ก็รอบๆบริเวณ บ้าน lung-Pho เองนะครับอำเภอพนม บริเวณ ธาตุเรืองปรัชหรือว่าสวนป่ากินได้เรืองปรัช อำเภอหมู่ที่เจ็ด ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับซึ่งมีเข็มเตี้ยเข็มนี่มีหลากหลายนะครับมีดอกหลากหลายให้สวยงามนะ เช่นสีเศษหรือสีส้ม สีขาวสีชมพูสีเหลือง นะถ้าเข็มใหญ่ก็ยังมี สีม่วงหรือสีเม็ดมะปริง นะเหลืองเข้มเหลืองอ่อน นะ แต่ lung-Pho เนี่ยจะเน้นเข็มแคระหรือเข็มเตี้ยนะครับมีการขยายพันธุ์เพราะว่าต่อไปเนี่ย บริเวณ พระธาตุเรืองปรัชหรือว่าสวนป่ากินได้เรืองปรัชเนี่ยจะมี เข็ม เตี้ยเนี่ยครบทุกสีนะครับมีเข็มด่างเข็มลายด้วยนะโดยเฉพาะ ดอกเข็มเนี่ยสีขาวๆเนี่ย จะส่งกลิ่นหอมจรุงใจนะโดยเฉพาะเข็มด่างเข็มลายเนี่ยจะออกสีขาวปนชมพู นะครับ ซึ่งการปลูกเนี่ย เราต้องปลูก ในที่ที่เหมาะสมนะบางบางแห่งก็เช่นเข็มแดงเนี่ย เขาปลูกทำเป็นเข็มรั้ว นะหรือว่าเข็มประดับ นะ ถ้าเข็มลาย หรือเข็มชมพูเนี่ยส่วนมากจะทำเป็นไม้ดัดไม้แคระ ต้นมันเตี้ยมากนะอย่างที่เห็นนี่ก็คือสีเศษนะครับสีเศษราชพฤกษ์ นะส้มราชพฤกษ์เขาเรียก นะ ซึ่ง lung-Pho สะสมไว้ครบทุกสีนะครับ ซึ่งการปลูกเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย เราต้องวางผังให้ดีนะครับตกแต่งให้ดีแล้วจะเป็นสิริมงคล ต่อเรานะครับต่อเราโดยเฉพาะสีแดงเขาเชื่อกันว่า แดงมาเศรษฐีแดงเศรษฐีนะถ้าปลูกแล้วจะร่ำรวย การค้าเจริญรุ่งเรืองหรือว่าเหลืองเศรษฐีอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะสร้าง ความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเราเองนะครับ นี่ก็คือเข็มด่างนะครับเข็มด่างหรือเข็มลายดอกจะหอมมากนะครับดอกจะออกสีชมพูซึ่งปลูกไว้อย่างน้อยก็เราได้กลิ่นดอกไม้เวลานั่ง นะหอมจงใจไว้ข้างๆบ้านนะครับ การปลูกแล้วแต่เดี๋ยวการดีไซน์ของแต่ละคนแต่ให้อยู่ในที่ที่ ดูแล้วมันเจริญหูเจริญตานะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเข็มเล็กทั้งนั้น ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ lung-Pho ก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง lung-Pho ให้ lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ